ไม่ว่าปลาที่ต้นทางเขาจะเลี้ยงมาดีแค่ไหนนะครับ ถ้าเราซื้อเข้ามาเนี่ยก็อยากให้กักโรคเถอะนะครับ เพื่อความชัวร์ครับ วันนี้ผมซื้อปลาเข้าบ้านมาใหม่ 3 ตัวครับ เป็นปลาบอลลูนเหมือนเดิมนะถุงนี้เหมือนจะออกลูกมาในถุงด้วยครับ น้ำขุ่นมากเลย แกะออกมาก็เช็คดูเลยครับ น้องปกติดีไหมถ้าปกติดีไม่มีตุยก็เอาไปกักโรคครับ ผมก็เตรียมน้ำไว้แล้ว คือร้านที่ผมสั่งมาเนี่ยผมดูร้านเขามาสักพักแล้วเขาเลี้ยงปลาดีมากเลยนะครับ ปลาเขาแข็งแรงสวยงามมาก แต่อย่างที่บอกนะครับ ถึงแม้จะเลี้ยงดีแค่ไหนเราก็ควรกักโรคนะ เพราะว่ามันอาจจะมีเชื้อโรคติดมากับปลาก็ได้นะครับ แต่ปลาเขาแค่ไม่แสดงอาการตอนอยู่กับเขา มันมาแสดงอาการตอนอยู่กับเราครับ อาจจะเพราะว่าระหว่างเดินทางมาในถุงเนี่ยปลามันเหนื่อยล้าร่างกายอ่อนแอเชื้อโรคก็จะเข้าโจมตีได้ง่ายครับ ถ้าเราไม่กักโรคเราเอาไปเลี้ยงรวมกับปลาเก่าที่บ้านเลยเนี่ย แล้วปลาตัวนั้นดันทะลึ่งมีเชื้อโรคติดมาจริงๆ มาแพร่เชื้อโรคใส่ปลาที่บ้านเรามีโอกาสตายยกอ่างเลยนะครับ เคสแบบนี้ก็เห็นมาหลายรายแล้วครับ สิ่งที่ใช้กักโรคที่เห็นนิยมกันมากๆ ก็จะมีเกลือสมุทรและเมทิลีนบลูนะครับ เพราะมันมีสรรพคุณกำจัดเชื้อโรคได้ครับ ส่วนตัวผมแล้วเนี่ยผมจะใช้เมทิลีนบลูครับ กักโรคก็อย่างน้อยๆ 5-7 วันครับ ยิ่งนานยิ่งดีนะ ถ้ากักโรคจนครบกำหนดแล้วปลาไม่มีอาการผิดปกติอะไรก็สามารถเอาไปเลี้ยงรวมกับปลาเก่าที่บ้านได้เลยครับ